สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนขอเสนอเรื่อง ตำนานผีแม่ฮ้างกลางดงผีบัง ก่อนจะมีถนน ก่อนจะมีหมู่บ้าน ผืนป่าทางภาคอีสานตอนล่างแห่งหนึ่ง ถูกเรียกว่าดงผีบัง เพราะใครเข้าไปลึก มักจะหลงทางทั้งที่เดินเส้นเดิม กลางดงนั้นมีแอ่งน้ำขังสีดำ น้ำไม่เน่า แต่ไม่เคยมีปลา ชาวบ้านเรียกว่าหนองฮ้าง และไม่มีใครกล้าเข้าไปในคืนเดือนมืด นานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าบัวคำ สามีถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร แล้วไม่กลับมา นางตั้งท้องแก่ แต่ถูกชาวบ้านซุบซิบนินทา ว่าเป็นหญิงต้องคำสาป มีอยู่คืนหนึ่ง ฝนตกหนักมาก บัวคำคลอดลูกที่กลางดง ที่นั่นไม่มีหมอ ไม่มีไฟ มีเพียงเสียงฟ้าร้องและเสียงสัตว์ป่า เด็กเกิดมาไม่มีเสียงร้องไห้ และสิ้นใจในอ้อมแขนของแม่ ชาวบ้านพบร่างบัวคำในตอนเช้า ในขณะนั้นเอง นางก็นอนกอดลูกอยู่ริมหนอง ดวงตาเบิกโพลง มือจมอยู่ในโคลน คนเฒ่าบอกว่า ตายแบบนี้วิญญาณจะไม่ไปไหน มันจะรอ หลังจากนั้น คนที่ผ่านดงผีบังในยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงเด็กอ่อนร้องไห้ บางคนเห็นผู้หญิงผมยาวกำลังอุ้มลูกแนบอก ยืนอยู่ที่ริมหนอง แล้วเรียกเบาๆ ว่า มาช่วยอุ้มหน่อยได้ไหม ใครที่เข้าใกล้จะรู้สึกเหมือนขาถูกดูด โคลนจะเหนียวหนืดจนดิ้นไม่หลุด เช้าขึ้นมาจะพบเพียงรองเท้าและรอยลากยาวไปถึงในน้ำ หมอธรรมเคยบอกว่า บัวคำไม่ได้ตายเพราะคลอดลูก แต่ถูกคนในหมู่บ้านถีบตกหนอง เพราะกลัวสิ่งอัปมงคล วิญญาณของนางจึงไม่ใช่ผีเร่ร่อนธรรมดา แต่เป็นแม่ฮ้าง ผีผู้ตายทั้งกลัว ทั้งอาลัย และทั้งแค้น เด็กที่อยู่ในอ้อมแขน ไม่ใช่ลูกของนางเสมอไป แต่คือของที่นางต้องหาไปแทน หลายปีต่อมา ชาวบ้านคิดว่าจะถางกลางดง เพื่อทำถนนผ่านหนองฮ้าง คืนแรกที่เริ่มงาน จู่ๆ รถแบ็คโฮก็ดับตอนกลางดึก คนงานก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแทนเสียงร้อง พอถึงรุ่งเช้า ก็พบเพียงรอยเท้าเล็กๆ เต็มโคลน เดินรอบเครื่องจักร พ่อใหญ่หมอธรรมก็ได้มาทำพิธี จุดเทียนเรียกดวงวิญญาณ แต่เทียนทุกเล่มดับพร้อมกัน เหมือนมีใครเป่า แล้วก็มีเสียงผู้หญิงดังมาจากในหนองว่า ดงนี้ข้าอยู่ ลูกข้าอยู่ พวกเอ็งอย่ามาเอาไป ถนนเส้นนั้นต้องอ้อมดงผีบังจนถึงวันนี้ หนองฮ้างยังมีสีดำและยังเงียบ คนเฒ่าจะสอนลูกหลานเสมอว่า ถ้าเดินป่าแล้วได้ยินเสียงเด็ก อย่าหยุด อย่าหัน และอย่าตอบ เพราะเสียงที่ร้องอาจไม่อยากให้ช่วย แต่อยากให้มีคนมาอยู่แทน หลังคืนที่พิธีล้มเหลว ดงผีบังก็เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีเงาผู้หญิง แต่สัตว์ป่าทั้งหมดหายไปเหมือนรู้ว่าบางอย่างกำลังรออยู่ พอหลายเดือนต่อมา มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าแสน เป็นคนงานจากต่างถิ่น ไม่รู้ตำนาน ไม่เชื่อเรื่องผี เย็นวันหนึ่งเขาเมาเหล้าแล้วเดินลัดดงเพื่อกลับบ้านให้เร็วขึ้น ที่กลางดงนั้นฝนก็ตกปรอยๆ เขาได้ยินเสียงเด็กอ่อนร้อง แสนบ่นออกมาว่า ร้องจังวะ ใครเอาลูกมาทิ้งไว้ตรงนี้วะ ทันทีที่พูดจบ เสียงร้องก็หยุด ความเงียบที่ตามมาทำให้เขาได้ยินเสียงหายใจที่ไม่ใช่ของตัวเอง ณ ริมหนองฮ้าง แสนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในน้ำตื้นๆ พร้อมกับอุ้มเด็กแนบอก ผมของเธอยาวปิดหน้า ผ้าซิ่นเปื้อนโคลน ร่างกายซีดเหมือนแช่น้ำมานานเกินมนุษย์ นางเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาของนางขาวขุ่น ไม่มีแววตา แต่เต็มไปด้วยความอาลัย นางพูดเบาๆ ว่า อุ้มลูกข้าให้หน่อยสิ แขนข้ามันเมื่อยแล้ว แสนรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ทั้งที่รู้ว่าควรหนี แต่ขากลับไม่ขยับ พอแสนเอื้อมมือไป เด็กในอ้อมแขนก็หนักผิดปกติ หนักเหมือนดินเปียก เหมือนร่างคนโต ทันใดนั้นเด็กก็ค่อยๆ ลืมตา ดวงตาของเด็กคนนั้นมันดำสนิท ไม่มีตาขาว เสียงผู้หญิงสั่นเครือดังขึ้น ลูกข้าต้องมีพ่อ ดงนี้ต้องมีคนเฝ้า น้ำในหนองก็เริ่มหมุน กลิ่นโคลนคาวเลือดก็ลอยขึ้นมา พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็พบแสนยืนอยู่กลางดง อุ้มอะไรบางอย่างไว้แนบอก เมื่อเข้าไปใกล้ สิ่งที่เขาอุ้มมันไม่ใช่เด็ก แต่เป็นก้อนโคลนเปียกที่มีรอยมือเล็กๆ ฝังอยู่ แสนยังมีชีวิต แต่ดวงตาไม่กระพริบ ไม่พูด ไม่กิน คืนแรกที่เขานอนในบ้าน คนทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงเด็กหัวเราะดังมาจากอกของแสน หมอธรรมเฒ่าคนเดิมกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เขานำของมาเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือเสื้อผ้าของบัวคำ หมอธรรมบอกว่าแม่ฮ้างไม่ได้อยากฆ่าใคร แต่นางอยากให้ใครสักคนรับรู้ถึงความหนาว ความกลัวที่นางกับลูกเคยเจอ ทำพิธีที่กลางดงไม่มีการขับไล่ ไม่มีการสาปแช่ง มีเพียงการยอมรับ หมอธรรมเอ่ยว่า ดงนี้เป็นของเจ้า หนองนี้เป็นที่อยู่ของเจ้า ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่าเอาคนไปอีก พอพูดเสร็จ ลมก็สงบ น้ำในหนองก็หยุดนิ่ง ฝ่ายแสนก็ทรุดลง ก้อนโคลนในมือของแสนก็แตกสลายกลายเป็นน้ำดำๆ ไหลกลับหนอง หลังจากนั้นแสนก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย เขาไม่พูด ไม่หัวเราะ แล้วเขาก็เลือกที่จะอยู่กระท่อมเล็กๆ ที่ริมดง ในตอนกลางคืน จะเห็นเขานั่งอุ้มความว่างเปล่า โยกไปมาเบาๆ เหมือนกล่อมเด็ก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกครั้งที่มีคนถามว่าอุ้มอะไรอยู่ แสนจะตอบด้วยเสียงแผ่วๆ ว่า ลูกเขายังอยู่ ข้าแค่ช่วยเฝ้า ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครหายในดงผีบังอีก ไม่มีเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือ แต่ในคืนฝนตก ถ้าใครเดินผ่านใกล้หนองฮ้าง จะเห็นชายคนหนึ่งนั่งเงียบๆ ใต้ต้นไม้ และข้างหลังของเขาจะมีเงาผู้หญิงผมยาวยืนมองหนองน้ำอย่างสงบ คนเฒ่าคนแก่มักจะบอกว่า ผีบางตนไม่ได้อยากหลอก แต่อยากให้คนจำว่าความเจ็บปวดมันไม่ควรถูกลืม และดงผีบังยังอยู่ตรงนั้น เพื่อเฝ้ารอคนที่ไม่ฟังคำเตือนเสมอ เรื่องเล่าของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ